สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กนะคะ เป็นเจ้าสาววันนี้
สวัสดีครับ ผมปีใหม่ครับ ชื่อใหม่นะครับ ก็ เจ้าบ่าวในวันนี้ครับผม
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียท
จีบชั้นประถมอยู่โรงเรียนมารีวิทยานะคะ แล้วก็ต่อชั้นมัธยมอยู่โรงเรียนสตรีสิริเกศจนจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ จากนั้นก็ สอบได้เป็นนักศึกษาทุนของโครงการสควคค่ะ แล้วก็จบการศึกษา ระดับปริญญาตรีนะคะ ที่คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ปัจจุบันก็ ทำงานก็คืออาชีพรับราชการครูนะคะ ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โรงเรียนสตรีสิริเกศค่ะ
ก็ภูมิลำเนาอยู่ที่ อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็จบชั้นมัธยม ประถมศึกษานะครับ ที่โรงเรียนบ้านจันลานนะครับ ตำบลจันลานโรงเรียนประจำ ตำบลแล้วก็เข้าศึกษาในระดับ มัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนพนาศึกษานะครับ แล้วก็เรียนที่ สถาบันราชภัฏอุบลราชธานีในระดับ ปริญญาตรีนะครับ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์นะครับ ปัจจุบันก็ ทำงานอยู่ที่สถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษนะครับสำนักงานพัฒนาดินเขต 4 กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการเกษตรครับผม
เป็นคนค่อนข้างที่จะขี้อาย แล้วก็เป็นคนพูดเยอะนะคะ กินเก่งค่ะ ช้อปปิ้ง ชอบเที่ยวนะคะ ชอบดูกีฬาค่ะ
สำหรับผมก็ สนุกสนานนะครับ กับเพื่อนๆส่วนมากก็เข้ากับเพื่อนเข้ากับกลุ่มของน้องเขาได้ดีนะครับ ลักษณะส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ รัก สนุกสนานเฮฮานะครับ สังสรรค์ส่วนมากก็ถ้าเวลาว่างๆก็ชอบออกกำลังกาย ก็ด้วยเหตุที่ ผมเองนี่ที่ชอบกีฬาและกีฬา ก็เลยมีโอกาสพบกับเจ้าสาวของผมใน สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งบางท่านนะครับที่นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณครูต่ายคุณครูกิ๊ก หมอปุ้ยหรือว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนของเขานะครับ ซึ่งถ้าไม่มีกลุ่มนี้แล้วก็ผมคงไม่มีโอกาสที่จะได้รู้จักกับเจ้าสาวของผม แล้วก็ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือสนามศรีนครลำดวนนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเนาะ
ที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะ
ที่เรา ครับ
ให้ช่วงชีวิตของฉันน่า
ก็คือเจ้าบ่าวเป็นคนที่ จริงใจค่ะ เป็นผู้นำนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่ดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีนะคะ อันนี้คือเป็นจุดเด่นของเขาเลยเขาจะ ไม่ได้ตามใจเราซะทุกอย่างแต่ว่าจะดูแลเราแล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้ทุกๆเรื่องนะคะ
ครับก็ เหมือนกันครับในส่วนที่ตัวความประทับใจนะครับประทับใจในส่วนของ ครอบครัวทั้งครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้าสาวเองนะครับหรือว่าครอบครัวของเขาเองนะครับ ผมก็ต้อง ขอบคุณนะครับทางครอบครัวของ เจ้าสาวผมในวันนี้นะครับคุณพ่อเดชชัยแล้วก็คุณแม่นิพาแล้วก็น้องเฟิร์นนะครับซึ่ง ให้ความเมตตาและก็รักเหมือนลูกคนหนึ่งทำให้ผมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วก็ ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่โชคดีมากก็ อยากจะฝากบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับครอบครัวของน้องเขาด้วยว่าผมจะรักและดูแลนะครับผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดครับผม
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ใหม่มากๆนะคะที่ช่วยดูแลตลอด แล้วก็ มีสุขมีทุกข์ก็จะอยู่ข้างๆเสมอจะช่วยทำให้ เราหายเหนื่อยได้เวลาทำงานเหนื่อยหรือเวลามีอะไรที่ทุกข์ใจ เขาก็จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ
สำหรับหนูเล็กเหรอครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาที่ผ่านมา จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ วันนี้เราก็ มีวันอันยิ่งใหญ่นะครับเราก็พี่ก็ อยากจะบอกว่า พี่เป็นยังไงวันนี้ในวันข้างหน้า พี่ก็จะ ยังรักเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม ยังไงก็ขอให้เป็น
จากหัวใจ
ที่รักของผมตลอดไป ก็ฝากขอบคุณ น้องเขาอีกด้วยนะครับ ที่ วันนี้ ที่เป็นผมที่ยืนอยู่บนเวทีกับเขาในวันนี้ ขอบคุณครับ
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ